คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับ แอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับก็กราบสวัสดีนะครับ FC นะครับมิตรรักที่เคารพรักทุกท่านเลยนะครับ ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องนะครับมาชมแนวทางนะครับ หวยลาวพัฒนานะครับสูตรเจาะ3ตัวเน้นๆนะครับ สูตรตารางวันนะครับถุงเงินนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ FC มิตรรักนะครับที่อยู่ ได้ชมนะครับแนวทางเด็ดๆจากทางช่องนะครับข้อสอบรัฐบาลไทยนะครับแล้วก็ลาวพัฒนานะครับออกพร้อมกันนะครับในงวดประจำวัน ศุกร์นะครับที่1นะครับ ศุกร์ที่1สิงหาคมพ.ศ. 2568 นะครับ ก็มาตามนัดตามสูตรนะครับทางรัฐบาลไทยนะครับแอดได้4กับ2นะครับมา2552ตัวเจาะนะครับก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับลาวพัฒนานะครับ เม็ดเดียว6นะครับเจาะ6776นะครับสำหรับชุดวินแตก3ตัวนะครับ671สายวินนะครับสำหรับเม็ดเดียว เข้า6776ก็ยินดีกับพี่น้องที่โชคดีนะครับคอมเมนต์เข้ามาอยากชมแนวทางหวยลาวพัฒนาสูตรเจาะ3ตัวเน้นๆนะครับแอดก็บวกสูตรออกไว้เรียบร้อยแล้วจะทำไปตามสูตรเช่นเคยนะครับกับสูตรตารางวันของถุงเงินนะครับจะทำไปตามสูตรเช่นเคยนะครับพี่น้องก็คอมเมนต์เข้ามาอยากชมสูตรตารางวันถุงเงินนะครับ ก็บวกสูตรออกไว้เรียบร้อยแล้วจะโดนอกโดนใจ FC นักหรือเปล่าไปรับชมสูตรพร้อมกันเลยครับผม ครับผมก็มาแล้วนะครับสำหรับแนวทางนะครับ หวยลาวพัฒนานะครับสูตรเจาะ3ตัวเน้นๆนะครับสูตรตารางวันนะครับ ถุงเงินนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ ก่อนจะไปรับชมสูตรนะครับเราก็มาสรุปข้อสอบแนวทางลาวพัฒนานะครับในปีพ.ศ. 2568 นะครับ ก็เดินทางมาถึงนะครับ เดือน 8 แล้วนะครับพี่น้องเดือน8นะครับเดือน9เดือน10 11 12นะครับอีก4เดือนก็สิ้นปีนะครับ สำหรับข้อสอบนะครับผมล่าสุดออกอยู่ที่ 7617นะครับบางที่เอา31นะครับเป็นข้อสอบล่าง บางที่ก็เอา17นะครับบางที่ก็เอา76นะครับ สำหรับ617บนด้วยกันนะครับ ข้อสอบแรกล่างแต่ที่ไม่เหมือนกันนะครับข้อสอบวันนี้นะครับเม็ดเดียวแอดอยู่ที่6นะครับเจาะเข้า7667นะครับชุดวินแตก4ตัวเลยนะครับ7617สายวินนะครับถ้า3ตัวก็617ก็ยินดีกับ FC พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับก็พากันคอมเมนต์เข้ามาอยากชมสูตรตารางวันนะครับ ของถุงเงินนะครับแอดก็จะทำไปตามสูตรเช่นเคยนะครับช่องแอดมินคิวนำโชคพอเราก็คือเลขสูตรตารางวันนะครับแอดก็มี3สูตรในการบวกลบให้ FC พี่น้องได้รับชมนะครับก็จะมีสูตรตารางวันถุงเงินสูตรมังกรทอง แล้วก็สูตรเดินดีนะครับใช้ในการคำนวณข้อสอบรัฐบาลไทยนะครับแล้วก็ลาวพัฒนา เป็นเลขตารางวันนะครับก็จะมีวันจันทร์ วันอังคารนะครับวันพุธนะครับวันพฤหัสวันศุกร์นะครับวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นะครับข้อสอบออกวันไหนก็คำนวณให้รับชมวันนั้นออกวันจันทร์ก็คำนวณวันจันทร์นะครับออกอังคารก็คำนวณวันอังคารนะครับก็จะเป็นเลขผสมสักตัว2ตัวบางที สำหรับวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับเม็ดเดียวแอดได้อยู่ที่6นะครับ ถ้ากลัวพลาดนะครับก็จะเป็น69ก็ได้กับหัว68 64 60 61 67 67 76มานะครับตัวเจาะด้วยนะครับแอดคิมเจาะให้อยู่นะครับ76นะครับใครที่อยู่ในบ้านก็ได้ไปนะครับเม็ดเดียว6เจาะ76นะครับสำหรับที่มาแตก3ตัวชุดวินก็คือ671นะครับนี่นะครับบางท่านจับชุดวินก็แตก3ตัว671ก็ยินดีด้วยนะครับ ต่อไปจะเป็นวันจันทร์นะครับจะมีเลข1เลข4นะครับเลข7เลข6กับหัวตัวเด่นมากับหัวได้เลยเลข5เลข0คือเลขส่วนเกินสามารถจับวินได้เหมือนกันนะครับข้อสอบงวดนี้นะครับแอดก็จะใช้สูตรของมังกรทองนะครับประมาณสอบถุงเงินประมาณ5ตัวสูตรจากทางช่อง6สูตรจากทางช่อง1ตัวรวมกันเป็น6ตัวนะครับตัวเด่นก็จะมีเลข0เลขนอกตารางเสียชีพอย่าเสียสัตว์เสียเข็มขัดอย่าลืมเลข0 0 1นะครับ7 6 5นะครับแล้วก็3นะครับสำหรับ แนวทางสายวินนะครับหรือจะจับชุดใหญ่ก็ได้นะครับ เอาสำหรับ3ตัวเด่นนะครับตัวแรกนะครับสายวิ่งสายรูดนะครับ ก็จะมีตัวเด่นที่คัดออกมานะครับเป็นเลขผสมนะครับตัวนี้เป็นเลขจากทางช่องก็จะมี03 31 13นะครับ3663ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวแรกหรือกลัวพลาดก็รูดเลยไม่รูดก็03 31 36 37 35ก็ได้นะครับถ้ากลัวพลาดเจาะ3คู่โอกาสพลาดมันสูงนะครับ สำหรับตัวที่2เน้นนะครับผมเน้นรูดนะครับผมถ้าชอบก็อยู่ที่6นะครับจะมี06 61แล้วก็67นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับเด่น6นะครับถ้ากลัวพลาดก็06 61 65 67 63ก็ได้69ก็ได้กลับหัวได้เลยนะครับสำหรับเด่น6นะครับ สำหรับตัวสุดท้ายนะครับสูตรเจาะ3ตัวตัวสุดท้ายนะครับเน้นเลยนะครับถ้าชอบรูดนะ ก็จะเป็น7นะครับจะมี07 71นะครับแล้วก็73ประมาณนี้นะครับหรือกลัวพลาดก็จะเป็น07 71 76 75 73 79ที่คัดออกไปก็ได้นะครับสำหรับตัวเด่น ตามนี้นะครับสำหรับสูตรเจาะ3ตัวเน้นๆนะครับจากทางช่อง นะครับก็ประมาณนี้ สำหรับตัวติ๊กนะครับก็ระวัง31นะครับ36นะครับ61นะครับ67นะครับ71แล้วก็73ประมาณนี้นะครับ70ลองเพื่อความชัวร์นะครับสำหรับสูตรเจาะของเรานะครับ สำหรับ FC มิตรรักที่ไม่ชื่นชอบตัวที่แอดคัดออกมาให้ก็จับวินในตารางได้เลยนะครับชุดวินมีสิทธิ์เข้าทุกตัว สำหรับสูตรเจาะ4ตัวจะใช้เป็นเลขผสม นะครับ FC พี่น้องนะครับก็จะมีอยู่ที่6 107นะครับ97 97 57นะครับเป็นเลขผสมที่คัดออกไปนะครับ ก็จะมี97 67นะครับสำหรับข้อสอบชุด6ตัวเด่นนะครับจะเป็น7 0 1 3 6 7นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับ ข้อสอบตัวเด่นนะครับชุด6ตัวนะครับสำหรับเบิ้ลก็จะมี3 3 6 6กลับหัวด้วยนะครับถ้ามา99จะหวาวุ่นแล้วก็77ตามนี้นะครับข้อสอบเบิ้ลจากทางช่องแอดมินคิมน้ำโชคพาลุก็เอามานำเสนอเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับสูตรเจาะ3ตัวเน้นๆนะครับ ชื่นชอบนะครับก่อนออกไปก็ลืมกด Subscribe กดไลค์กดติดตามให้ทางช่องด้วยนะครับงวดที่แล้วก็ไม่ทำ FC พี่น้องผิดหวังนะครับ6776ตัวเจาะนะครับชื่นชอบก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สำหรับ FC พี่น้องเข้าใหม่ชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปคลิปใหม่ๆที่แอดมินคิมนำโชคพารวยมานำเสนอนะครับ สำหรับ FC พี่น้องอยากได้สูตรเจาะ2ตัวหรือว่าสูตรเจาะเม็ดเดียวก็คอมเมนต์มาบอกแอดท้ายคลิปนะครับจะไปค้นหาสูตรเจาะ2ตัว FC พี่น้องรับชมในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้แอดก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กับหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ